บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็เสาร์วันที่26วันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่26กุมภาพันธ์2567เอามาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาปู่578มื้อวันศุกร์ลาวพัฒนา3ตัวบนออก772 2ตัวล่างก็คือ37พี่น้อง ของปู่578กับว่าเขาพี่น้องหลุดไป2งวดแล้วเด้อ ปู่578เอาเลขมีเขามีหลุด ก็เป็นของธรรมดา เนาะมาเบิ่งกัน มื้อแรกนี่ล่ะ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนา วันจันทร์ จันทร์26กุมภาพันธ์2567ลาวพัฒนา ปู่578บนล่าง บนล่างวิ่งรูด7บนล่างวิ่งรูด7กับ8บนล่างวิ่งรูด7กับ8ส่วนจับคู่บนล่าง70 79 73เอา73ก็มีมากแล้วพี่น้อง73ก็มีมากแล้ว เอา ก็มาได้ให้กันพี่น้องแต่72ยังมา2งวดได้83ก็ยังมา2งวดติดได้ มา37แล้ว มา73ก็มาได้ อันใดเป็นไปได้หมดลาวพัฒนา80 89 83นี่ขยันดีพี่น้อง83 73นี่ขยัน ของปู่578บ่มีตัวเน้นนะพี่น้องนะบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น ก็มีเลขกันเลขเบิ้ล ส่วนเลขกันเลขเบิ้ลนี่ก็คือ3 3 9 9 0 0อันนี้คือเลขเบิ้ล 339900ของปูนี่สิบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ ปู578สิบ่มีตัวเน้น อันนี้คือตัวกัน พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อวันจันทร์ที่26 กุมภาพันธ์ 2567ลาวพัฒนาปู่578บนล่างวิ่งรูด7กับ8ส่วนจับคู่ก็มีอยู่2หลักมีหลัก7หลัก8ส่วนหลัก7กับ70 79 73ถ้าหลัก8กับ80 89 83ส่วนกันตัวกันนี่ก็คือกันเบิ้ลนะพี่น้อง339900ของปู่578ที่มีเลขกันเลขเบิ้ลทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลาวพัฒนามันมาเบิ้ลดี มาเบิ่งมือวันจันทร์ที่เบิ้ลบ่พี่น้อง ถ้าพี่น้องมักก็คือรูดรถ00 11 22ไล่ไปฮอด99พี่น้อง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ครับขอบพระคุณปู่578หลายๆครับผม ที่ให้แนวทางลาวพัฒนามา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้แหละ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งไปแรกใน2 ทุ่มครึ่งขอให้มันๆเฮงๆปังๆกันสู้ปู่สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อรวยๆเฮงๆกัน เอาอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม